เพราะอย่างที่ผมเห็นมาอย่างปัจจุบันเนี่ยเราจะประสบปัญหาเรื่องน้ำ
อืม ครับ
นะฮะหลายๆครัวเรือนเนี่ยเขาไม่มีน้ำใช้ที่เพียงพอโดยเฉพาะ
อืม อืม
พื้นที่เพาะปลูกหลักของเราคือแถว
ภาคกลาง
ภาคอีสานฮะจะเป็นนาปีตรงทุ่งกุลาร้องไห้ฮะตรงนั้นเป็นที่เพาะปลูกหลักของเราซึ่ง
อีสาน อ๋อโอเคทางอีสานฮะฮะ อืม
การชลประทานก็ยังไปไม่ถึง
อืม
นะฮะแล้วก็ส่วนพื้นที่ภาคกลาง
อ๋อภาคกลางเนี่ยชลประทานดีอยู่แล้ว
ครับดีอยู่แล้ว
น้ำอุดมสมบูรณ์
ฮะ
ทางอีสานเนี่ยพื้นที่ใหญ่
ครับผมฮะ
แต่ชลประทานยังไปไม่ถึงทั่ว
ครับยังไปไม่ถึงทั่วตอนนี้ก็กำลังจะค่อยๆค่อยๆกำลังจะเริ่มมีเห็นปีนี้มีงบประมาณเข้ามาที่จะมาทำแก้ปัญหาเรื่องชลประทาน
อ่า ครับ อืมอืมอืม
นะฮะ
ฮะ ก็โอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันก็มีเรื่องของ
ครับ
น้ำเรื่องของข้าว
ครับผม
นะครับแล้วก็ในที่สุดแล้วก็จะมีเรื่องของราคาที่เมื่อกี้เราพูดกัน
ฮะ ครับ
ทีนี้คุณภาพของข้าวล่ะ
ครับ
คุณภาพของข้าวไทยเนี่ย
ฮะ
สู้ต่างประเทศได้ไหม
ก็คือ คุณภาพของข้าวไทยนี่ข้าวไทยมีชื่อเสียงมานานนะฮะ
อืม
มาเป็นหลายร้อย
แน่นอนเลยข้าวหอมมะลิเนี่ย
เป็นร้อยปีแล้วครับฮะ
Jasmine Rice เนี่ย
ครับ
ถือว่าสุดยอด
ฮะก็เป็นที่ยอมรับนะฮะของแต่ละประเทศของต่างประเทศก็ทุกคนก็ยอมรับ
นะครับ ฮะ อืม อืมเพราะฉะนั้นก็ยังไม่จนบัดนี้ก็ยังไม่มีใครที่จะมาเทียบตรงนี้ได้ใช่ไหม
นี่ล่าสุดผมได้ยินมาว่ามีไอตัว Jasmine Rice
อ่าเนี่ยผมก็เป็นห่วงอยู่ไง
ฮะ ซึ่งตอนแรกทำออกมาแล้วเขาก็บอกว่าไอตัว Jasmine Rice เนี่ยมันจะเป็นคนละตลาดกับข้าวหอมมะลิของเรา
อืม อืม
ไปไปมาๆเขาเริ่มขายไม่ได้สักพักแล้วนะฮะแล้วก็คนอเมริกันก็ชอบของเขาแล้วก็
ฮะ อืม เพราะมันของอเมริกา
ครับถ้า sector นี้โตขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยปริมาณนำเข้าที่เขาจะปลูกใช้เองเนี่ยมันทดแทนการนำเข้าได้ถึงแบบ
ฮะ ครับ อืม
20-30%เลยเราก็จะเสียตลาดตรงนี้ไป
อืม อืมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำอะไรอ่ะตรงนี้เราต้องทำไง
นะฮะ คือตรงนี้ฮะคือชาวนาเนี่ยจะต้องมีการมีความรู้มากขึ้นในการพัฒนาตนเองพัฒนาพันธุ์วิธีปลูก
อืม ครับ
การใช้ปุ๋ยให้เหมาะสมนะฮะเพราะฉะนั้นผลผลิตของข้าวคุณภาพดีหรือหอมมะลิจะได้มากขึ้น
อืม อืม
ฮะชาวนาในปัจจุบันเนี่ยไม่มีความรู้เรื่องการใช้ปุ๋ยใช้ดินใช้อะไรนะฮะเขาก็จะทำตามที่เขาเคยทำมันมา
อืม
นะฮะคุณภาพมันก็จะไม่ได้การพัฒนา
เพราะฉะนั้นหมายความว่ารัฐต้องเข้าไปช่วย ส่งเสริมแต่รัฐก็ทำอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่เหรอเรื่องแนะนำเรื่องอะไรพวกเนี้ย
ครับ ครับแต่ว่าอย่างก็จะมีทางกระทรวง กรมส่งเสริมการเกษตรนะฮะที่เขาจะคอยอบรมเมล็ดพันธุ์พืชวิธีปลูกอะไรให้นะฮะแต่ว่าอีกนัยยะหนึ่งเนี่ยคือ
เกษตร ครับ อืม อืมอืม
หน่วยงานของกรมส่งเสริมเนี่ยควรจะมีอยู่ทุกๆจังหวัดนะฮะในปัจจุบันเนี่ยมันยังไม่ใช่ทุกๆจังหวัด
อืม อ๋อยังไม่ใช่จังหวัดครับ
ฮะควรจะมีทุกจังหวัดมีแต่ละอบตว่า พื้นที่ดินของลุ่มน้ำตรงนี้เป็นอย่างไรดินเปรี้ยวควรใส่ปุ๋ยเท่าไหร่นะฮะ
ซึ่งมันแตกต่างกันแล้วแต่ภูมิประเทศ
ซึ่ง ใช่ครับฮะคือตรงเนี้ยถ้ากระทรวงเกษตรก็ถ้าสนับสนุนก็ควรค่อยๆขยายไปค่อยๆอบรม
อืม แล้วในเชิงการตลาดล่ะ
ครับ
ถ้ามานี่ซี่กระทรวงเกษตรถ้าซี่กระทรวงพาณิชย์ล่ะ
ครับ
เชิงการตลาดเราจะสู้ได้ไงกับแบรนด์อเมริกาซึ่งมีเครือข่ายทั่วโลกเนี้ย
ครับในปัจจุบันตอนนี้เรายังถือว่า
อืม
เรายังเป็นผู้นำอยู่เพราะอย่าง
ครับ
branding ที่เขาสร้างมาเนี่ยฮะ volume มันค่อนข้างน้อยในตลาดเพราะ
มันยังตามเราไม่ทัน
เขายังตามไม่ทันอาจจะ lag behind เป็น 10-20 ปีด้วยซ้ำไป
อ๋อโอเคเพราะก็ไม่น่ากลัวเท่ากับข่าวที่ออกไป
นะฮะ ก็ยังไม่น่ากลัวฮะแต่ว่าหลายๆคนเขาก็ยังควรจะต้องก็ระวังไว้หน่อยเพราะอย่างตอนนี้ข้าวจาก
ประมาทไม่ได้
ประมาทไม่ได้ฮะ
อืม
อย่างตอนนี้ข้าวหอมจากทางกัมพูชาข้าวหอมจากเวียดนาม คุณภาพก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ
อือฮึ
ฮะก็ตรงคือถ้าเรามาทานเองเนี่ยเราจะไม่รู้สึกอะไรนะฮะแต่พอเวลา
ใช่
อย่างข้าวหอมจากเวียดนามข้าวหอมจากกัมพูชาเนี่ยฮะ
อืม
พอไปถึงผู้บริโภคแล้วผู้บริโภคลองสัมผัสแล้วมัน คุณภาพต่างกันแค่นิดเดียวแต่ราคาต่างกันเยอะ ทำให้เราค่อยๆเสียตลาดไปเรื่อยๆเหมือนกัน
อ๋อ คือถ้าเกิดไม่ได้กินข้าวประจำบางทีอาจจะไม่รู้
ครับ
ด้วยซ้ำ
ครับ
ว่าเอ้ยมันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นซื้อของถูกไว้ก่อน
ครับ ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นฮะ
ยิ่งถ้าเศรษฐกิจไม่ดีนี่ยิ่งต้องซื้อของถูก
ครับ
แต่เราก็คงไม่ไปลดคุณภาพของเราใช่ไหม
ของเราลดคุณภาพนี้ คือข้าวคุณภาพต่ำนี้ตอนนี้ประเทศไทยไม่ควรจะ position ไปทางนั้นฮะเพราะเราจะไปแย่งตลาดกับทางเวียดนามซึ่งเขา
อืม แล้วเราสู้เขาไม่ได้
สู้ไม่ได้ฮะ
ฮะ
เราอีกหน่อยเราก็ต้องทำข้าวคุณภาพสูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะ
อือฮึ อืม
และอีกหน่อยช่วงเก็บราคาของข้าวไทยข้าวเวียดนามนี่จะค่อยๆต่างมากขึ้นเรื่อยๆในปัจจุบันนี้ก็ประมาณสัก
โอเค
10% 20%
อ๋อมันก็คล้ายๆอุตสาหกรรมเหมือนกันเราก็ต้องขยับขึ้นมาอยู่ในนี้ที่สูงขึ้น
ครับครับผม ครับ
ได้ราคาดีขึ้นมูลค่าเพิ่มสูงขึ้น
ครับฮะ
แล้วเขาให้เขาไล่เราไม่ทัน
<laughs> ครับ
แน่ใจแค่ไหนว่าเขาจะไล่เราไม่ทัน
อันนี้ไม่แน่ใจเท่าไหร่
ฮะ
ฮะแต่นี่แต่มันอยู่ที่ว่า
แต่เราก็ต้อง
มันอยู่ที่ในภาพกว้างนะฮะ
อืม
เกษตรของเราเนี่ยจะโดนปฏิรูปไปในทางที่ถูกหรือเปล่า
ครับ
ฮะยกตัวอย่างเวียดนามเนี่ยเขาตามหลังมาเรามาสักพักแต่ว่าเขามีระบบโซนนิ่งเขารู้ว่าลุ่มตรงนี้มีปลูกกี่เฮกเตอร์มีข้าวประเภทพันธุ์ไหนพันธุ์ไหนแต่สำหรับประเทศไทยมันไม่ใช่อย่างนั้นฮะ
อือฮึ เราไม่ได้มีบริหารจัดการขนาดนั้น
ครับเราก็ต้องค่อยๆไปค่อยๆไป
อืม อืม
ผมเห็นบริษัทเอกชนหลายๆอันเนี่ยนะเข้ามาทำเขาก็ทำได้ทำ contract farming ทำ
ครับ
zoning นะฮะ
อือฮึ
ทำได้
อืม
แต่ว่าถ้ารัฐบาลเองเนี่ยก็ควรจะต้อง มาดูเรื่องโซนนิ่งมาดูเรื่องการส่งเสริมการเพิ่มผลผลิตต่อไร่อาจจะเป็นงานหนึ่งในช่วง10ปีนี้
ครับ อืม
ที่เกษตรกรไทยเนี่ยควรจะสามารถเพิ่มได้ในปัจจุบัน
อืม อืม
400 กิโลต่อไร่นี่ถือว่าน้อยมาก
ได้เห็นว่าหลายๆประเทศเขาได้มากกว่าเราเกือบเท่าสองเท่าด้วยซ้ำไป
ครับเราก็ถือว่าเราแทบจะต่ำที่สุดในโลกด้วยซ้ำไปฮะ
อืมตรงนี้เราก็ต้องปรับปรุง
ครับ
ฮะ ในที่สุดแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคุณพงศ์พันธ์เชื่อว่าประเทศไทยยังจะคงเป็นเบอร์หนึ่งของโลกได้ต่อไปอีกนานสักเท่าไหร่
ในปีนี้ใช่ฮะในปีนี้เราก็จะเป็นเบอร์หนึ่งของโลกต่อไป
อืม ครับ
เพราะเราก็มีสต็อกเยอะนะฮะแล้วก็เรามีสต็อกจริงๆแล้วสต็อกที่เรามีอยู่ราคาถูกด้วยไม่แพง
อืม อืม
นะฮะอย่างรัฐบาลที่อนุมัติขายออกไปเมื่อต้นอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เขาบอกราคาถูกไปเขาก็ไม่ขาย
อืม ครับ อืม
ในช่วง5ปี10ปีเนี่ยผมว่าประเทศไทยเรายังคงเป็นผู้ส่งออกนำอยู่แต่ว่าเราจะประมาทไม่ได้นะฮะ
อืม อืม
มันก็เป็นเวลาสัก30กว่าปีนะฮะที่เราเป็นผู้ส่งข้าวอันดับหนึ่ง
เราก็ต้องปรับปรุงตัวเองอยู่เสมอ
ครับ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณพงศ์พันธ์มากนะครับ
ครับ
ครับนั่นก็คือคุณพงศ์พันธ์ยอดเมืองเจริญนะครับเป็นคอลัมนิสต์ในหนังสือพิมพ์สยามรัฐ